อะไรอะ <laughs> ผมคือสามเณรโยธิน นามสกุลสารจอมพราย มาจากทิศนอ เหนื่อย หิว ร้อนด้วย แล้วหนาว ได้บุญครับ มีความสุขครับ ในการนั่งสมาธิได้บุญ แล้วก็สวดมนต์ เวลาเดินก็จิตภาวนาไปเรื่อยๆ พุทโธ พุทโธ ได้เราเป็นได้บุญ ไม่เหนื่อย ภาวนาไปเรื่อยๆ ในการเดิน เหนื่อยก็พัก หนักก็วาง เมื่อจิตว่างก็มีความสุข ข้างในนอนน้ำ หิวไม่หิวก็เอาตามที่มี ตามสภาพที่เป็นไป แล้วแต่เหตุ แล้วแต่ปัจจัย บิณฑบาตได้แค่ไหนก็เอาแค่นั้น ตามพระอาจารย์ท่านนำพา บางวันก็เดินเยอะ บางวันก็นอน ก็เดินน้อย บางวันก็ขึ้นภูเขาสูง บางวันก็เดินขึ้นๆ ลงๆ จากภูเขา แต่เราก็มาด้วยใจ ไม่มีใครบังคับ เพื่อฝึกหัดปฏิบัติตน สั่งสมบารมีให้กับตัวเรา และก็จะมีโอกาสได้สวดมนต์ เจริญภาวนา แผ่เมตตาให้กับสรรพสัตว์ทั้งหลาย ดวงวิญญาณทั้งหลาย ญาติพี่น้องทั้งหลาย ตามสถานที่ต่างๆ ที่เราจาริกไป ก็ขอท่านทั้งหลายมีส่วนแห่งบุญส่วนกุศลที่ข้าพเจ้าได้ประพฤติปฏิบัติในภาวะนี้ จงทั่วกันทุกท่านทุกคนเถิด สาธุ